Spike down A.
You want a piece of this?
กูดูซ้ายให้กูดูซ้ายให้
พิรนาถขายนัว
ไอ้เหี้ยทนายแฟดโดนนะเว้ย
พิรนาถขายนัว พิรนาถขายนูมึงก็รู้พิรนาถขายนัว
ยิงกูโนสโคป
พิรนาถขายนัว
ว่าเลิฟได้ไหม ดูเอเบิลนะ
พิรนาถขายนัวพิรนาถขายนูมึงก็รู้พิรนาถขายนูพิรนาถแดกนัว
ได้กี่ตัว
พิรนาถแดกนัวพิรนาถแดกนูมึงก็รู้พิรนาถแดกนัว พิรนาถแดกนัว
วิทสวิต
พิรนาถแดกนัว
ไอ้โซบ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
พิรนาถแดกนูมึงก็รู้พิรนาถแดกนัว
โดดมาเล่นเล่นได้ปะ
มึงก็รู้กูไม่โนบอกไม่มีสีสันหลากหลายให้มึงซื้อกูไม่สนเรื่องมิสหายกูไม่นูบอกไม้กูไม่ตือ number one แห่งบ่อน้ำมันถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวได้รู้กันใครไม่ทันแต่กลัวทันกูคือสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันกูเป็นราชาปิโตรเลียมนูกูราคาแบบพรีเมียมในสามอำเภอไม่มีใครเทียมกูได้เลี้ยงควายไม่มีใครเจียมฟาร์มกูส่งออกทั่วประเทศไทยมึงไม่รู้หรอกหนูประเภทใดมึงจะซื้อหนูไม่ก็กูเปลี่ยนใจกูไม่ขายให้มึงหรอกเพราะกูเปลี่ยนไว้
ตาย กูเข้าบีเลยไหม น่าจะ สองตัว
มึงไม่รู้จักโตควยมึงเล็กมึงอย่าโชว์
สวย อาน่าอยู่นู้นสอง
ปูงมันขี้โม แล้วมาชั่งกิโล
ไอ้คูวอลเล่นมิดปะให้คูวอลเล่นมิดไหม
ทุกวันกูจัดโปรอยากเลี้ยงหนูให้มึงโทรใครเลี้ยงหนูไม่ไฮโซ ได้ยนูวีโคโค่
One enemy remaining.
Your duty is not over.
Got some.
Go, go, go!
พิรนาถขายนัว
โดดเข้าห้องไล่นู
พิรนาถขายนัว
ยังดีกว่า
พิรนาถขายนูมึงก็รู้พิรนาถขายนัว
ไซส์
พิรนาถขายนัว
เดี๋ยวใจเข้าซ้ายอยู่สองอยู่สอง
สอง
พิรนาถขายนัว
เจ็ดอยู่ในซ้ายเจ็ดอยู่ในซ้าย
พิรนาถขายนูมึงก็รู้พิรนาถขายนู พิรนาถแดกนัว
เสกมิดเหมือนกัน
พิรนาถแดกนัวพิรนาถแดกนูมึงก็รู้พิรนาถแดกนัว
ตัวนี้นัดเดียว
พิรนาถแดกนัว
ถ้าไม่หิวก็ตายเนี่ย
พิรนาถแดกนัว พิรนาถแดกนูมึงก็รู้พิรนาถแดกนัว
บอมดรอปไปเหี้ย
กลัวพี่ละนัดลืมมึงยัดจะวัดแม่งอย่าพูดไปชัดเอากี่ตัวดีครับเอาไม่ซื้อไอ้สัตว์มึงจะเอากี่นัดกูไม่มีประทัดมีกระสุนให้นับค่ายกันดีนะตัดต่อ
ตลาดมีไอ้นั่นพอดี
เล่นหัวนะ
ราคากันครับเดียวมึงได้จากมัดตัว 300ไอ้สัตว์ขายถูก
ไปได้
ลอง
แล้วไอ้สัตว์ถูกสุดแล้วไอ้สัตว์ดีสุดแล้วไอ้สัตว์
สี่ลองไอ้เหี้ยว่าอยู่สิ